ความสงสัย เลยไปถามตามที่น้องยังข้องใจ ถามใคร ถามหมีทองสองพรายนายเสนา ปรึกษาว่าน้องจริงสวยจะช่วยพี่ รบกับโจร โจรมันหนีไปที่ไพร ปรึกษาแล้วหนู ขอแต่งงานกับมณีพระปิยา พระเชษฐาบอกลงตกลงพลัน เคยให้สัตย์ปฏิญาณอาจารย์เออสาบานหมด ขอสาบานไว้กันเลยลูก เดี๋ยวก็หลวงพ่อสาบานไว้ด้วย เคยให้สัตย์ปฏิญาณสาบานหมด สาบานไว้ว่าใน มณีในพี่สมัคร มาเวอว่าแกยังรักฉัน คืนนั้นนอนกับมณีที่ไพรวัน พอตัวฉันหลับดีอาจารย์นะแกหนีโจร ขโมยดวงจินดาลูกไปกันและพอนั่นเลย ตั้งแต่นั้นมุ่งหมายพากายพอดพระแสงทองส่องฟ้านภาวะตื่นนอน ไม่พบพระผู้ตอนนี้ร้อนใจ แต่สุดท้ายลูกก็ได้ดวงจินดามาเลย ไอ้ไหน การประการเทวา พอดังปราศรัย พยายามตามมณีมาที่ไพร ไม่เท่าใดเจอเสียงชายที่ได้มา มาพบพักตร์เนื้อทองจองมาลี พร้อมกับพระโยธีของมณีเชษฐาและหนู แม่แกเล่าให้ฟังดังเป็นมา ว่ามารามันฆ่าขวัญพี่ฉันตาย หนูจะช่วยสักทีให้มีหวัง แล้วลอยนบพังมาถึงวัดวาอาจารย์นะมาดังไม้ แก้วได้นำมาถึงป่าไม้ จึงพากายมาพบพรายนายเสนา มาลูยังซาโลอาจารย์เอว่าโยคีถึงมาเล อันนี้จะพรรณนาและเจ้าจะว่ากลอนสี น่าจะพรรณนาและเจ้าจะว่ากลอนสี
ว่าได้เลย และน่าจะว่ากลอนสี
หรอยไม่หรอยกันละพี่น้องนะ หรอยไม่หรอย มันชาติหรอยเต็มที่
น้องเอ้ย ว่าชาติหรอยเต็มที่
แต่ยามป่านนี้เอากลอนสีพรรณนา
ไอ้ป่านนี้เอากลอนสีพรรณนา
ไอ้โนรานายหนังก็ว่าดังนักหนา
ไอ้โน้องเอ้ยก็ว่าดัง
แต่พอได้เวลาเอาโนราไม้ควัง
เวลาแล้วเอาโนรามาให้ความ
แต่โนรามันไม่โกงนะนาเจี๊ยบนะนังกับบนโรงนั่ง
เอาไม่โกงแล้วกับบนโรงนะ
ไอ้พอดูแม่กวางก็ไว้กำลังใจ
ให้ดูความร้อยกำลังใจ
เหลืออีก5 นาทีอย่าแก็บตาแม่แต่อย่านี่ไปเลย
5 นาทีไม่อย่านี่ไปเลย
นางไอ้กำลังใจกำลังใจยังก็ไม่ไปไหนเลย
ให้กำลังใจก็ยังไม่ไปไหนเลย
ไอ้พ่อลูกกูมันเปิดจอ ไหนนั่งอยู่ล่อจังเว้ย
เปิดจอให้นั่งอยู่รอจังเลย
พอลูกกูเปิดจอยังอยู่ล่อจังเว้ย
เปิดจอมันอยู่รอจังเลย
และเจ้าจะชมจะเชยก็ยังไม่เลยเวลา
ชมเชยก็ยังไม่เลยเวลา
ขอบคุณลาวและน้อง น้องบ่าวคนนี้ชาวทาลา
น้องบ่าวคนนี้ชาวทาลา
น้องไรต้องมาราคาไม่ตก
ไรต้องมาราคาไม่ตก
ไรเออทางนี้ทำเต็มเป็นแชมป์ปี66น้องนะ
เอ้ยทำแต้มดอกไรเป็น66
ไรทำเต็มแชมป์ปี66
ทำแต้มและปี
แต่เมื่อมวยทุกชกยังไม่ตกกันนับ เสียงน้องก็ดีป่าที่โดนครับ แล้วนี่จะมาลำดับในลำดับเวลา ไรเออน้องเป็นแชมเปี้ยนออซิดพอเนียนทาลาและน้อง ให้ผีถึงมาราคาหนึ่งใบ ก้องผีเริ่มปากห้อยกับมันชาดรอยเย้ย ส่งมาหนึ่งใบนี่แหละให้รางวัล ให้ยังมีดีที่สูงปรีชาแก่พอลุงฉันเลย ให้รางวัลพอปันข้าวมา นี่แหละของปีดวงยังรักห่วงนักหนา ส่งมาข้างหน้าพร้อมโนราเริ่มเชย อ๋อนี่แหละของพี่สาวที่ส่งข้าวมาไหม ส่งมาไรไรหนังคิดใจตรง เด็กของปีเจ็ดส่งให้ฉัน100ครับแล้ว2,000สองปีนา นี่แก้วก็รองพอแก้ว ขอร้องก็จึงร้องไห้มา
แก้วก็ร้องจึงร้องไห้มา
ของตำรวจชาวเวงก็ยังนักเลงนักหนา
ตำรวจชาวเวงก็ยังนักเลงนักหนา
แม่แจวก็ส่งมาว่าบายใจ
ส่งมานะว่าบายใจ
โจ้จะบอกและก็แจวมารดา ค่อยไปทอดลาเอาไหมแม่นะ
ค่อยไปทอดลาเอาไหม
พี่สบายใจก็แกส่งให้มา
สบายใจแล้วแกส่งให้มา
นี่แหละของพี่เดียเมียมาใหม่พี่นะ
เมียมาใหม่
ให้มาข้างหน้า มาด้วยใจ
มาด้วยใจ
นี่ของห้วยแตน เจ้าห้วยแตน พี่ออดคนแผ่นใหญ่ นี่คุณพ่อบายใจที่ส่งให้โจ้มา ก็คุณพ่อเอกพันธ์เข้ากันกันนักหนา ให้โจ้มาถือก็มาเป็นรางวัล ไอ้คนนี้ก็ไม่กีดลุงอีดของฉัน แล้วให้มาเป็นรางวัลก็ 100 แต่คืนนี้อยากให้ทราบใหญ่ชูน อ้ายจะขอน้องลูนกันสักหน่อย พี่โจ้จะขอสักร้อย พี่โจ้จะขอสักร้อย น้องลูนอย่าน้อยใจ นี่แหละของแม่แดงที่แกแย่งมาใส่ โดนอาเกียรติสบายใจก็ที่ส่งให้มา บอกน้องลูนทูนหัว ค่อยไปขายตัวเอาน้องนะ ไอ้น้องก็ส่งมา น้องพี่ก็ส่งมา พี่บอกว่าขอบใจ ยังรักไม่แปรเปลี่ยน ค่อยขายเรียนเอาไหมน้องนะ ให้ส่งมาไวหัวใจครบครบ ไอ้คนนี้ก็ไม่อยากร้อยแน่ ไอ้ของคุณแม่โนราป๊อบนะน้อง มาประสบก็เคารพบูชา ได้เวลาเหลืออีก 2 นาทีกันนะน้องพี่นะ พอมนตรีตาโจโนราก็บายใจ เป็นเสียงมนุษย์กบที่คนเคารพเลื่อมใส เวลาคนตั้งใจแล้วก็ได้ฟังเพลงบอก ไอ้กลอนดีไม่ต้องห่วง ไม่เคยลวงเคยหลอก เพลงบอกสากลก็บอก สากลก็บอก โจ้กับคนกันเอง ไอ้คนนี้โจ้โนราก็ต้องชม กับบทขายหนมโป่ง นี่โนรา ต้องจม ตัวใกล้ดมปองเด้ คนกันเองโจ้ก็ยังเกรงใจ
คนกันเองโจ้ยังเกรงใจ
เห็นแล้วแลพ่อเจี๊ยบแกเดินเลียบมาเฉย
พ่อเจี๊ยบแกเดินเลียบมาเฉย
ให้รางวัลใบสองใบที่ตั้งใจให้มา
สองใบที่ตั้งใจให้มา
ไอ้ตอนนี้ยังแน่นรวมคะแนนดีว่า
รวมคะแนนดีว่า
ให้โจ้โนรา เพราะว่าของหนึ่ง
ให้โนรา
เพราะว่าของหนึ่ง นี่ตาให้โจ้น้องชาย ญาติของไอ้ที เพราะหัวใจของหนึ่งก็ยังถึงกันมา ช่วยยกนี่ ช่วยยก แม่ไรป้ายอมก็ยังหอมนักหนา
ช่วยยกนี่ ช่วยยกนี่
ถ้าส่งมาเป็นราคาสองใบ
ส่งมานะราคาสองใบ
เออ ส่งมาให้โจ้ดอก ค่อยๆ ลองของเอาไหมแม่นะ
เอ้ย ไอ้โจ้น้อง แล้วก็ไปค่อยลองของ
เห็นเวลาเหลือลึกมันดึกไรไรแล้วชวนท่านไปชมคะแนน ขอบคุณแฟนๆ ที่มาฟัง ที่มาฟัง เดินกันไปฟังคะแนน โจ้ขอบคุณแฟนๆ ที่มาฟัง ให้พี่น้องครับ กับเรื่องอะไรไม่ถูกกันก็ขออภัยพี่น้องไว้ด้วย ผิดพลาดประการใดพี่น้องครับ ให้อภัยกันไว้ด้วยพี่น้องครับ สำหรับค่ำคืนนี้ พี่น้องไปร่วมฟังกันได้นะพี่น้องครับ รับรายการเมื่อแต่ละกันเจ้าไม่มาเจ้าไม่กันลาสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับผม